ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า การทำงานของท่านอาจารย์ในแต่ละวันไม่ใช่เพียงแนะนำให้ทำฮวงจุ้ยตามวิชา แต่จะอธิบายให้ลูกศิษย์เข้าใจถึงเหตุและผลของฮวงจุ้ยก่อนลงมือทำ
เรา อยู่ที่นี่มา2 ปี 5 เดือน
นั่งด้วยกัน
กรกฎา
ก็ปี 64
กรกฎาค่ะ
64
กรกฎา 64
65 66 2 ปีใช่ครับ
65ค่ะ2 ปีค่ะใช่ค่ะอาจารย์ แต่ครึ่งปีแรกเนี่ยนั่งเฉยๆค่ะไม่ได้ทำอะไร <laughs> ยังงงๆอยู่ <laughs> เพิ่งมาทำตอนปลายปีอะค่ะปลายปีประมาณพฤศจิกธันวา
หมายถึงทำฮวงจุ้ย
เออก็
ทำงาน
ทำงานนะคะแต่ขึ้นมาก็ตั้งเคสนิดๆหน่อยๆอะค่ะเท่าที่มี
อ๋อ อืม
แล้วก็เปิดประตูสวรรค์
อืม
ค่ะ
แล้วตอนนี้รู้อย่างว่าทำไมอาจารย์ถึงให้เปลี่ยนที่อยู่
ทราบแล้วค่ะอาจารย์ เจออาจารย์ช้าไป
มันผิดกันแบบพลิกฝ่ามือเนาะ
<laughs> ค่ะ
อืม ดีแล้ว ยังได้ย้าย แต่ว่าเอาเข้าจริงๆอ่ะ อาจารย์ก็ติงหน่อย
ค่ะ
เพราะห้องที่นี่ยังไม่100%
อืม
คือคนทั่วไปอ่ะ
ค่ะ
ก็ชอบสไตล์เนี้ย แต่ว่าสำหรับฮวงจุ้ยแล้วเนี่ย มันไม่ควรกั้นห้องเยอะ
อืมค่ะ
เพราะไม่งั้นเนี่ยพลังมันไม่ค่อยจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ค่อยกลับหน้ากลับหลังเนี่ย
อืมค่ะ
ก็จะเป็น ทำให้เรา ได้ไม่เต็มที่
ค่ะ
ก็ ยังจะอยู่ใช่ไหม
ค่ะเพราะว่าค่าเช่าที่นี่ก็ถูกด้วยค่ะอาจารย์ แล้วก็
อืม
แล้วก็อยู่แล้วรู้สึกสบายอะค่ะ
อืม ทุกที่ถ้าทำฮวงจุ้ยอยู่แล้วสบายนั่นแหละ อืม
แล้วอาจารย์ว่าควรจะค่ะอาจารย์ว่าควรจะย้ายเหรอคะควรจะหาห้องที่ดีกว่านี้ใช่ไหมคะ
ถูกก็มี ไม่อะคือมันจะมี limit จำกัดไง
ค่ะ
มี limit ขีดเส้นเอาไว้พอมันถึงจุดนี้แล้วเนี่ยคุณอาจจะ
ค่ะ
ไปต่อไม่ค่อย อืดแล้วครับคือ
อ๋อค่ะ
ไปได้ไม่สุดนะ
อ๋อค่ะ
เพราะพลังตรงนี้ชัยภูมิมันให้ได้ แค่เท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็จะมี limit ของมัน มันไม่ได้หมายถึงพอทำฮวงจุ้ยแล้วนี่มันไป พุ่งเท่ากันมันไม่ใช่
อืม
แม้กระทั่งที่เดียวกันมันก็ไม่ใช่เพราะว่าคนดวงมันไม่เหมือนกัน นะ
ค่ะ
ทีนี้ก็พูดถึงดวง คุณเป็นมังกร6
ค่ะ
ลูกเป็นหมู2คุณ เจอ จริงๆ
อะไรนะคะอาจารย์
ถ้าเจอเร็วป่านนี้คุณเป็น เขาเรียกอะไรเสร็จ
26มันเป็นบ้านเหลี่ยม
ตอนนี้หนูก็มีแต่หนี้ค่ะอาจารย์ตอนนี้นะคะมีแต่หนี้
ก็นั่นไงถ้าเจอเร็วๆเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เคยไปตรวจบ้านมาก่อนแล้วก็ปี63อะครับ
ปี63ตอนเชิญอาจารย์นี่หมดแล้วค่ะ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรแล้วติดลบ พอย้ายขึ้นมานี่2 ปีนี้ยังได้จับเงินยังได้จับเงินล้านอ่ะอาจารย์
โชคดีที่ย้ายมา
<laughs> ยังได้แต่ก็มันก็เร็วนะคะอาจารย์เพราะว่าอย่างพอปีที่แล้วเนี่ยหลังจากทำแซกีใช่ไหมคะ ก็ออเดอร์ตั๋วใหญ่ๆก็มาอย่างเงี้ยค่ะ4-5 ล้านอะไรอย่างเงี้ยหนูก็งงเพราะว่าแรกๆมานี่หลักหมื่นหลักหมื่นหลักแบบไม่กี่ตัวอย่างเงี้ยค่ะพอมาอย่างนี้ก็งงก็ เออ <laughs> ก็ดีใจค่ะ
ก็นี่ไงที่เขาเรียกเปิดมิติไง
ค่ะ
คือดวงคุณดีเป็นพื้นนี่ตอนที่เราเจอกันเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเสียดายว่าถ้าถอยหลังกลับไป สัก5 ปีเนี่ยโอ้ เซฟคุณ
ล้นแน่
ล้นแน่
แล้วตอนนี้สายไปไหมคะอาจารย์
ก็ตายไปไหมตอนนี้เนี่ยที่ติงข้อที่หนึ่งก็คือ
ค่ะ
ห้องนี้มันมี limit
ค่ะ
มันยังได้อีกไหมก็ได้นะแต่ว่า อีกหน่อยมันอาจจะแบบ คือเราอยากได้เยอะๆไง
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วก็จะมีคำถามว่าเอ้ยทำไมมันได้แค่นี้แล้วล่ะ
อืม
คือมันมากกว่าเดิมอ่ะแต่มันควรจะมากกว่านี้ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คือเรื่องหนึ่งของพื้นที่ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง อยากรู้ว่าสามี
ค่ะ
ที่บอกช่วยงานครอบครัวของเขาหรือว่าของมาช่วยคุณ
มาช่วยหนูค่ะ ก็คือตอนนี้ช่วยกันทำอะค่ะ
จริงๆคุณแต่งงานมากี่ปีอ่ะ
ประมาณ10 20 ปีค่ะอาจารย์
20 ปีอ่ะ
ค่ะ
20 ปี มันก็ไม่ใช่แย่นะ
อืม
ก่อนหน้านี้คุณสามีทำอะไร
เขาก็ทำเหมือนกับช่วยเพื่อนเขาทำนู่นทำนี่อะค่ะ
มีเงินเก็บไหม
ไม่มีค่ะ
แต่มีใช้
ค่ะมีใช้ค่ะ
มีใช้ คือไปได้เรื่อยๆลูกอายุเท่าไหร่
ค่ะ ตอนนี้17แล้วค่ะ
17พอลูกเกิดมันชีวิตมันก็ขยับขึ้น มีช่องทางมีลู่ทาง
ก็ มันก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักอย่างเลยอาจารย์เวลามีลู่ทางใหม่ๆดีๆมาเนี่ย
ก็ถ้าเป็นบ้านที่ตรวจขนาดอาจารย์ไล่ให้ออกแล้วก็นั่น แหละมันกินหมด
นั่นค่ะอยู่หลังนั้นน่ะแย่ทุกอย่างเลยค่ะ
มันกินหมดไง ถึงจำเป็น ยื่นคำขาดว่าเอ้ย ย้ายเถอะ ออกเถอะ
ก็หนูเสียเวลาอยู่ว่าหลังนั้นไป10 กว่าปีเลยค่ะอาจารย์
ไม่งั้นก็อย่างที่บอกอะเศรษฐีนี
เสียเวลาไป
แต่ว่า ลูกอะ คืองี้ คุณบอกว่า คุณกับคือคุณโดยภาพรวมอะ มันดีขึ้นทุกอย่าง แต่มีข้อที่ คุณ เอ๊ะไว้ ก็คือ ลูก เน้นเรื่องการเรียนของลูก ว่า มันยังอยู่ในระดับเดิม
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้ดี
บอกว่าที่คราวก่อนอาจารย์สั่งให้คุณทำแซกี
ค่ะ
มันเป็นแซกี3 คน
ค่ะ
มันไม่ใช่แซกี คนเดียวแล้วก็เป็นแซกีสถานการณ์ที่ คุณจำเป็นจะต้องมีพลังสำหรับเดินหน้า
ครับ
ไม่ใช่ลูก
ค่ะ
แต่ลูกก็เป็นตัวเชื่อมทำให้3 คนเนี่ย
มีพลัง
ไม่ทิ้งใครสักคนหนึ่ง เข้าใจไหม
ค่ะ
อ่ะซึ่งมันจะ ไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจการเงินสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่การเรียนการศึกษา เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าไปเน้นการเรียนการศึกษาเนี่ย คุณก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงให้เห็นได้ชัดเจนขนาด อันนี้คือเหตุผล ว่า แซกีแต่ละตัวเนี่ยมีเหตุผลไม่เหมือนกัน มีผลมีประสิทธิภาพ แตกต่างกัน ตัวที่ทำเนี่ยอาจารย์เน้นว่า คุณกับสามีเนี่ย ใน ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นน่ะ ยังไงก็ต้องเดินหน้าต่อ ต้องมีช่องทางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าลูกอ่ะ คือ ดูจากดวงของลูกแล้วเนี่ย โดยรวมเนี่ย จริงๆเขาไม่ใช่เป็นเด็ก ไม่ใช่เป็นเด็กไม่ฉลาด เขาเป็นเด็กฉลาด แต่ เชื่อตัวเองมาก หมายถึงเขาจะทำในสิ่งที่เขาคิด เราจะอธิบายอะไรก็แล้วแต่เขาฟังเนี่ย มัน ไม่ใช่ไม่ฟังนะ
ค่ะ
แต่เวลาออกมาเนี่ย มันก็ไปอย่างที่เขาอยากจะทำ ซึ่งไม่ต้องไปกังวลกับเขา มากนะ
ค่ะ
ยังไง ไม่ได้เว้ย
เขาจะเขาจะต่ออาจารย์คะเขาจะต่อต้านตลอดค่ะอย่างเลี้ยงเต่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต่อต้าน
มา ได้
เขาก็
ก็นี่ไงก็
เขาจะกลัวเขาจะแบบพูดนู่นพูดนี่อย่างเงี้ยพูดเยอะ
เขายังไม่เข้าใจ
ค่ะ
การทำฮวงจุ้ย
นี่แหละก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ
เขาก็จะไปเขาก็จะ
ความคิดของตัวเอง
มีอะไร
ใช่
มีมุมของเขาไง
ครับ
ค่ะ
เพราะนั้นก็ คือ มันจะห่วงคุณมันจะห่วงคุณ คนเดียวมันก็ไม่ได้เพราะว่าสามีก็ drop พร้อมกันกับคุณ
ครับ
ลูกชายก็ drop
ค่ะ
หมายถึงว่าในสถานการณ์ณปัจจุบันเนี้ย นะในสถานการณ์ณปัจจุบันเนี้ย คุณเป็นคนคุณเป็นมังกรหก
ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันเป็นมังกรมรณะหรือ มังกรยาจก
อืม
ในยุคเก้า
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 ค่ะ
ส่วนสามีเนี่ย ชงตัวเอง
ค่ะ
นะในยุคเก้าเนี่ยชงตัวเอง เพราะนั้นก็ อันนี้ไม่ได้ว่านะอันนี้อาจจะอธิบายให้คุณฟังนะเล่าให้คุณฟังนะ
ค่ะ
ถ้าไม่ได้อยู่กับคุณเนี่ยเขาก็ไปเรื่อยๆไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
มันปีแล้วปีไหนแล้ว
อืม
นะแต่โชคดีอะที่จับคู่กับคุณอะ มันก็เลย มี ก็อย่างที่บอกอะถ้าเจออาจารย์นะคุณ พุ่งไปแล้ว ส่วนลูกชายอ่ะ ก็ไม่โอเคอีก ถ้าคุณตามเรียนมา คุณก็จะรู้ คุณ69สามี
ค่ะ
79ลูกชาย
ค่ะ
9ทั้ง3คนเลย ชงอายุ9ตลอด20ปีเลย
ค่ะ
ถึงแม้จะมีตัวแซกีแต่เสาเอกตัวหลักที่เรา แต่ละคนเนี่ย มีมาตั้งแต่เกิดไง
ค่ะ
มาเปลี่ยนให้ยังไงเนี่ยมันก็จะเป็นเสาที่เข้ามาค้ำเสริม แต่ไอเสาหลักเนี่ยต้นตอจริงๆเนี่ยที่เราขึ้นปั้นมันก็ต้องมีเสาเอก
ค่ะ ค่ะ
นั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะเนี่ยคือ69 79 29ทุกคนนี่โดนเก้าแบบ ควบคุมไว้ แต่ในบรรดา69 79 29ถามว่าใคร <laughs> ใครซีเรียส คุณเป็นอันดับหนึ่งสามีเป็นอันดับสองลูกเป็นอันดับสาม ก็จะเป็นอย่างนั้น มีอะไรถามเพิ่มเติมไหม
มีอะไรที่อยากจะให้ท่านช่วยแล้วอยากจะอธิบายให้ท่านฟัง
เออ
ท่านจะได้รู้แนวทาง
ก็อยากจะให้ กิจการค้าอาจารย์เหมือนกับว่าให้มันง่ายๆกว่านี้ค่ะบางทีเหมือนกับลูกค้านี่ เช็คเยอะมากกว่าจะได้งานเนี้ยค่ะ
เทียบราคา
เออเทียบราคาค่ะก็ต้องเทียบราคา แล้วก็อยากให้แบบ ไปได้แบบได้ กระโดด <laughs> ก้าวกระโดดค่ะ
แสดงว่า ต้องการให้เป็นที่ เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงที่จดจำคนทั่วไปมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะประมาณเนี้ยค่ะอาจารย์
ตรวจมา2 ครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่3ขอรู้17หน่อยดิ
ครับท่านอาจารย์
17
หนึ่ง
กองดนตรี
กล่องดนตรี
ตั้งอยู่
เนี่ยค่ะอันนี้ป่ะคะหนึ่ง
อืม มีกล่องดนตรีอยู่ครับ17
มีใช่ไหม
มีครับ
น้ำ
เราไล่ล่าหนึ่งอ่ะ
ได้ตามดาวหนึ่งด้วยไหม SW
ค่ะค่ะ
SW มีไหม ปีนี้ไม่มีใช่ไหม SW
ไม่มีค่ะ
ไม่ได้ไล่ตามดาวปีครับ
ไอ้เขาตามหลิวเหนียน
ครับงั้นเพิ่มนะครับ
ค่ะ
กล่องดนตรี
กรณีศึกษานี้จะเพิ่มเติมหรือปรับฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะ